สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Pick a card กันนะครับ ในหัวข้อโชคลาภที่คุณจะได้รับในช่วง สามสิบ วันนี้ โชคลาภที่คุณจะได้รับในช่วง สามสิบ วันนี้ มีไพ่ให้เลือกด้วยกัน สี่ กองนะครับ ก็คือ เซเลส พอลัส อาทินา นะครับ จูโน่ แล้วก็เวสตา นะครับ หรือจะดูตามเบอร์ก็ได้นะครับ ก็คือเบอร์ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบสอง นะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายแบบสั้นๆนะครับ ก็ลองมาสนุกกันแล้วกันนะครับ ตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วก็เลือกไพ่ตามต้องการเลยครับ สำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่ง เรามาดูกันว่าคุณจะมีโชคลาภอะไรกันบ้างนะครับ กองที่หนึ่งคือกองเซเลสนะครับ ทายกันแบบสนุกๆนะครับ ใบที่หนึ่งนะฮะ ใบที่สอง ใบที่สาม อ่ะ เราลองมาดูกันที่สามใบกันก่อนนะครับ คุณจะมีโชคลาภจากอะไร ได้ไพ่สองถ้วยมาเลยนะครับ ไพ่อัศวินเหรียญนะครับ แล้วก็ไพ่ Ace of Pentacles หรือว่าหนึ่งเหรียญนะครับ ชัดเจนเลยครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับ เซเลส นะฮะ เกิดขึ้นในเรื่องของมีโชคลาภในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ สองถ้วย สำหรับคนที่โสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจ มีมิตรภาพหยิบยื่นดีๆให้แก่กันนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม นอกจากมิตรภาพแล้ว มันมีเรื่องของเงินทองนะครับ แล้วก็มีเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเลือกกองนี้ดีมากเลยนะครับ คือโอกาสที่คุณจะมีโชคลาภใน สามสิบ วันนี้เนี่ย มันมีทั้งเรื่องของ ถ้าเป็นคนมีคู่แล้วนะฮะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะดีขึ้นแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ย กลับจะทำให้เกิดเรื่องโชคดีทางด้านทรัพย์สินเงินทองนะฮะ จะใบ้ให้ว่าคนที่เลือกกองนี้นะครับ ถ้าอยากจะลองเสี่ยงโชคนะครับ ให้ลองดูเกี่ยวกับเรื่องของคนรักนะครับ เช่นตัวเลขที่เกี่ยวกับคนรัก หรือให้คนรักลอง อ่า หยิบเสี่ยงโชคดูเล็กๆน้อยๆ อย่าไปเสี่ยงเยอะนะ มันโอกาสจะถูกไม่ถูกก็เป็นเรื่องของดวงด้วยนะครับ อ่า หากคนเป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ได้เชื่อเรื่องเสี่ยงโชคมากนักเนี่ย ก็พิจารณาเรื่องของการทำธุรกิจ การหารายได้เสริม มันจะได้มาจากคู่ครองคนรักนะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะฮะ แต่สำหรับคนโสด ถ้าจิตคุณปรารถนาในเรื่องของการพบเจอคนถูกใจนะครับ เมื่อมีไพ่เหรียญเกิดขึ้นเนี่ย มันบ่งบอกว่าตัวคุณอาจจะพบเจอกับคนถูกใจเนี่ย จากการไปร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับการทำงานเสริม หารายได้พิเศษนะครับ หรือเป็นเรื่องของบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางระหว่างการทำงานก็ได้นะครับ เช่น เอ่อ เรามีอาชีพเกี่ยวกับ เซลล์นะครับได้ออกไป เดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อที่จะขายสินค้าหรือนำเสนอสินค้าอาจจะเจอคนถูกใจระหว่างทางก็ได้นะครับสรุปเลยนะครับว่าคนเลือกกองที่หนึ่งเนี่ยจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์รวมไปถึงเรื่องโชคลาภสำหรับคนมีคู่แล้วนะครับอาจจะมีโชคลาภจากได้ได้โชคลาภจากคนรักก็ได้นะครับก็ลองดูนะครับอาจจะได้อะไรเด็ดๆมาจาก คนรักนะครับลองให้คนรักจิบเสี่ยงโชคหรือเป็นตัวเลขเกี่ยวกับคนรักของเรานะครับ ถ้า ลงเอยแต่งงานกันแล้วอาจจะเป็นเลข วันที่เราแต่งงานวันที่เราจดทะเบียนสมรสก็ได้นะครับก็หวังว่า คนที่เลือกกองที่หนึ่งจะมีโชคลาภดีๆในลักษณะที่บอกมานะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะครับ พอลัส อาทิน่านะครับ มาลองเสี่ยงทายกันนะครับคนที่เลือกกองที่สองจะมีโชคลาภอะไรดีๆในช่วงสามสิบวันนี้นะครับ ใบที่หนึ่งครับ ใบที่สอง ใบที่สามนะครับวันนี้เราจะทายกันสั้นๆนะครับไม่ใช้เวลาเยอะนะฮะ ใบที่หนึ่งครับ The Lovers นะครับ โอ้โห ใบที่สอง เจ็ดถ้วยนะครับ ใบที่สามครับเจ็ดไม้เลขเจ็ดมาทั้งคู่เลยนะฮะทั้งเจ็ดถ้วยและเจ็ดไม้แต่ประเด็นคือคนที่เลือกกองที่สอง พอรัส อาทิน่าเนี่ยกลับเจอ The Lovers นะครับเป็นไพ่เมเจอร์ด้วยพลังงานชัดเจนครับว่าเป็นเรื่องของการมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชัดเจนมากอันนี้เป็น The Lovers เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นคนโสด ถ้าคุณปรารถนาเรื่องของการพบเจอคนถูกใจ มีโอกาสสูงมากที่จะเจอคนถูกใจในช่วงสามสิบวันนี้นะครับแต่ The Lover เนี่ย ยังเป็นความรักความผูกพันที่เหมือนกับว่า มีตัวเลือกนะฮะมีตัวเลือกมีมีช้อยเยอะเพราะอะไรครับเพราะเกิดขึ้นกับเจ็ดถ้วยนะฮะ อืมผมบอกเลยว่าโชคลาภของคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของความมีเสน่ห์ครับเนื้อหอมหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานหรือร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้กิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ย แล้วเจอคนมากหน้าหลายตาซึ่ง เอาง่ายๆนะมีตัวเลือกเยอะนะครับ The Lover เกิดขึ้นเนี่ยเป็น choice ให้เลือกนะครับแล้วก็เจ็ดถ้วยมี มีถ้วยให้เลือกหลากหลายนะครับฉะนั้นเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคนเลือกกองนี้หน้าตาดีกันหรือเปล่านะครับก็คือเหมือนกับหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ก็จะมีคน มาทำความรู้จักกับเราเยอะนะครับใครที่คิดว่าตัวเองไม่ได้หล่อไม่ได้สวยก็ลอง แต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาหน่อยนะครับแล้วก็พยายามออกไปเข้าสังคมบ้างนะครับก็มีโอกาสพบเจอคนมากขึ้นนะครับมีไพ่เจ็ดไม้ นะฮะมีไพ่เจ็ดไม้ คือผมบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สองในโชคลาภในลักษณะเนี้ยคุณจะมารุมมาตุ้มอ่ะคือมีเสน่ห์นะครับ ดีไม่ดีก็มีคนมาชอบคุณเยอะนะครับหรือคุณไปชอบใคร คุณมีตัวเลือก หลากหลายและขณะเดียวกันคนที่คุณกำลังมองอยู่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ น่าจะเป็นคนหล่อคนสวยเหมือนกันนะครับมีเสน่ห์เหมือนกันก็มีช้อยเยอะทำให้ ความสัมพันธ์คุณถ้าคุณอยากจะพัฒนานะครับให้มันก้าวหน้าให้มันเติบโตให้มันเปลี่ยนสถานะ อาจจะเจอคู่แข่งนิดนึงนะเจอคู่แข่งแต่คุณก็ไม่หวั่นนะเจ็ดไม้นี้พร้อมต่อสู้กับอุปสรรคต่อสู้กับความท้าทายนะครับ อืมผมมองว่า คนที่เลือกกองนี้นิดมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาเยอะนะครับแต่ถ้าคุณพูดถึงเรื่องของงานแล้วกันนะสมมติใครกำลังโฟกัสเรื่องงานแล้วมาถามเรื่องโชคลาภทางการงานนะครับ ผมก็มองว่ามันจะโดดเด่นในลักษณะของงานที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะครับเช่นการประกวดภาพวาดประกวดภาพถ่ายนะครับหรืองานอะไรที่มันเกี่ยวกับ เอ่อ การแข่งขันแย่งชิงอะนะฮะมีโอกาสประสบความสำเร็จโชคลาภของคุณก็คือมันอาจจะมีจังหวะดีๆที่ผลงานคุณเนี่ยมันโดดเด่นเป็นที่สะดุดตาแล้วก็ถูกใจ จนกรรมการรับเลือกก็ได้นะครับงานประกวดโดดเด่นมากนะครับสำหรับคนเลือกกองนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักนะส่วนเรื่องของโชคลาภทางการเงิน ผมเรียนตามตรงว่าไพ่เซตนี้ที่ดูจากหน้าไพ่ ไม่ได้มีโชคลาภการเงินโดดเด่นนะมันจะเป็นเรื่องของโอกาสเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็อย่างที่บอกครับมันอาจจะมีเรื่องของ การงานที่มันเป็นลักษณะของการประกวดการแข่งขัน ถ้าเป็นงานด้านศิลปะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับก็หวังว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยจะได้รับโชคลาภดีๆจากหน้าไพ่ตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะครับจูเนอร์นะฮะจูโน่นะครับเป็น partnership นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าสามสิบวันนี้คุณจะมีโชคลาภอะไรนะครับ จับด้วยไพ่สามใบเลยนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สามครับมาดูกันว่าคนที่เลือกกองที่สามจะมีโชคลาภอะไรบ้างในสามสิบวันนี้นะครับ อัศวินถ้วย สามเหรียญ The Lover เอ๊ Topic นี้ The Lover ขึ้นมาบ่อยมากนะครับ อืมสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะครับ เป็นเรื่องของโอกาส มาสองอย่างนะ คือ ติดต่อเรื่องงานหรือออกไปท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีโอกาสประสานงานติดต่อพูดคุยเรื่องงาน ใครมีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปติดต่อเรื่องงาน จะเจอคนถูกใจ นะครับ The Lover มาอีกแล้ว เป็นไพ่เมเจอร์ด้วย แล้วออกมาใบสุดท้ายนะครับ สำหรับ กองนี้ ถ้าคุณห่างเหินจากคนรัก สมมติคุณมีแฟนเนี่ย โชคลาภและโอกาสในช่วง สามสิบ วันนี้ มันจะมีเหตุการณ์ดีๆ ที่ทำให้คุณมีโอกาสและมีเวลาที่จะได้ออกเดินทางไปหาคนรัก มีช่วงเวลาดีๆ ร่วมกัน ใครที่ยุ่งงาน ใครที่เหนื่อยกับงานเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องของ สถานการณ์พาไปครับ คือบางคนเนี่ย อาจจะได้หยุดงาน บางคน อาจจะได้ทำงาน แต่ในการที่ได้รับจ็อบพิเศษอ่ะ มันดันเป็นจังหวะที่สมมุตินะครับ อันนี้สมมุตินะ เหตุการณ์มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ก็คือ สมมุติว่าแฟนคุณอยู่จังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วคุณอยู่ เชียงใหม่นะครับ เผอิญเหตุการณ์ตรงเนี้ยคุณอาจจะมีอบรม หรือจะมีกิจกรรมอะไร ที่เป็นเรื่องงานเนี่ย ทำให้คุณต้องไปจังหวัดภูเก็ต แล้วคุณก็จะมีโอกาสพบเจอกับคนรัก อันนี้กรณีที่เป็นคน มีคู่แล้วนะครับ คุณจะมีเวลาร่วมกัน มีเวลาเติมเต็มนะครับ บางทีเนี่ย เวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นโชคลาภเหมือนกันนะ บางคนทำงานเยอะไม่มีเวลา คนที่เลือกกองนี้ คุณจะมีเวลาให้กับคนรัก แต่ถ้าคุณดูแล้วคุณเป็นคนโสด นะฮะ ไพ่ออกมา ถ้าคุณได้เดินทาง ได้จัดกิจกรรม ในลักษณะของการประสานงานหาผลประโยชน์ เช่นการ เดินทางไปเพื่อติดต่อธุรกิจต่างๆ เพื่อติดต่อเรื่องของการร่วมหุ้นส่วน ต่างๆเนี่ย จุดโฟกัสจุดแรกคุณจะมองเรื่องงานนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีโอกาสดีๆ เช่นเราต้องการ หุ้นส่วนหรือต้องการคู่คิดในการทำธุรกิจต้องการที่ปรึกษา ไอ้การที่คุณเดินทางไปติดต่อเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณพบเจอกับคนถูกใจก็ได้ นะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นคู่ติดต่อเราโดยตรง สมมุตินะ บางคนคิดในใจละ เออเราไปติดต่อหาหุ้นส่วนเนี่ย เราก็คุยเชิงธุรกิจเนาะ เราไม่ได้คิดอะไรเชิงแบบเรื่องความรัก ปรากฏว่าไปคุย คุยไปคุยมาอ้าว ดันเป็นน้องสาว ดันเป็นพี่ชายของคนที่เราติดต่อธุรกิจด้วย แล้วคุณก็จะมีโอกาส สร้างสัมพันธ์ที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับผมยังมองว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนี้ก็ยังเป็นเรื่อง ความสัมพันธ์และมิตรภาพรวมไปถึงความรักที่ดีๆนะครับสำหรับคนโสดก็มีโอกาสเจอแต่มันอาจจะต้องใช้เรื่องของ การทำงานการหาผลประโยชน์ก่อนแล้วจะพบเจอเขานะฮะก็มีโอกาสสูงมาก นะฮะก็หวังว่าจะเป็นเรื่องดีๆโชคลาภดีๆนะครับ ให้กับ คนที่เลือกกองที่สามด้วยนะครับ สำหรับ ท่านที่เลือกกองที่สี่นะครับเวสต้าเบอร์สามสิบสองนะฮะ ดูซิว่าโชคลาภในสามสิบวันนี้คุณจะเจอกับอะไร วันนี้น่าแปลกนะครับจับมาได้ได้เหมือนกับจะมีโชคลาภเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ทั้งนั้นเลยไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ มามาดูกันนะครับเรามาจับทายกันด้วยไพ่สามใบนะครับคนที่เลือกกองที่สี่ครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สามนะครับมาดูกันว่าโชคลาภ ดีๆของคุณที่จะเกิดขึ้นในสามสิบวันนี้เป็นเรื่องอะไรนะครับ The Fool นะฮะ The World โอ้โห Queen of Pentacles กองนี้เป็นกองเดียวครับที่ลักษณะของ หน้าไพ่เนี่ย ไม่ได้โดดเด่นเรื่องของความสัมพันธ์หรือคนรักมากนักนะครับ ใครที่ปรารถนาในเรื่องของความรักอาจจะไม่โดดเด่นนะแต่ถ้าคุณมีโชคลาภลักษณะนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณ ปรารถนา โดยเฉพาะ เรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่าอยากทำมานานแล้วเช่นบางคนเนี่ยอาจจะอยากเดินทางไปต่างประเทศนะครับก็จะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวนะครับ The Fool นี่มันจะได้ทำในสิ่งที่เราปรารถนาแล้วเราอยากจะคือเหมือนเหมือนกับว่าเราตั้งปณิธานว่าถ้าเราทำสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นความสุขของเราในชีวิตบางคนได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนได้งานที่ต้องการปรารถนาเหลือเกินว่าอยากจะได้งานนี้บางคนอาจจะเป็นเรื่องของ การทำอะไรให้มันสำเร็จเป็นสิ่งท้าทายว่าสมมตินะครับอยากจะแม้กระทั่งเรื่องใกล้ๆตัวนะอ่ะบางคนนะอยากจะลดน้ำหนัก คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับอะไรที่มันเป็นความปรารถนาในใจเราแล้วทำแล้วเรามีความสุขมีความสมปรารถนา นะครับขอเป็นด้านดีๆนะเออก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จสิ่งที่มายืนยันคืออะไรครับคุณได้ไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะครับเป็นความสุขความอุดมสมดุลในชีวิตอยากได้งานอะไรแล้วงานนี้มันทำให้เราเติมเต็มบางคนอยากสอบบรรจุได้อยากได้บรรจุอยากได้ย้ายงานได้ย้ายนะครับได้ได้สิ่งที่ต้องการสิ่งที่ปรารถนานะครับถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อสุขภาพนะครับสุขภาพคุณอาจจะมีโชคลาภก็คือคุณมีแนวโน้มสูงที่จะได้เดินทางไปพบเจอหมอพบเจอแพทย์หรือได้เดินทางไปรักษาตัวแล้วก็ ทำให้อาการป่วยของคุณดีขึ้นนะครับมีไพ่ ราชินีเหรียญเกิดขึ้นนะครับอันนี้ขอทายเพิ่มนิดนึงว่า ถ้าคุณกำลังปรารถนาในเรื่องของ การได้มาซึ่งความสำเร็จอะไรบางอย่างที่มันต้องเกี่ยวข้องกับการได้รับการสนับสนุนเรื่องของเงินทอง รวมไปถึงทรัพยากรต่างๆครับเช่น อยากจะเปิดร้านแต่ยังหาทำเลไม่ได้นะครับอยากจะเปิดธุรกิจแต่หาทำเลไม่ได้ในเดือนนี้คุณจะได้สิ่งนั้นนะครับไพ่นี้เป็นคำใบ้ว่าคนที่ให้การ support คุณอาจจะเป็นคนที่มีพลังงานของเพศหญิงสูงนะครับแล้วก็เป็นระดับ queen น่ะคือเป็นระดับเจ้าของธุรกิจไม่ใช่ตัวเล็กๆน้อยๆนะครับคนคนนี้จะมา support คุณได้หากคุณต้องการขยายธุรกิจก็ลองติดต่อกับคนลักษณะนี้ดูนะครับเรียกได้ว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สามเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินนะครับแล้วก็ความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาในใจลึกๆอาจจะได้งานใหม่อาจจะได้ย้ายงานย้ายกลับบ้านกลับถิ่นฐานก็ได้นะครับทีนี้ เมื่อมีไพ่เหรียญเกิดขึ้นนะครับผมขอทายเพิ่มอีกนิดนึงว่า ถ้าคุณต้องการเสี่ยงโชคนะครับให้ลองเสี่ยงโชคจากการที่เราไปเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะครับมันก็แล้วแต่เราตีความนะบางคนบอกว่า เลขห้องเลขที่พักบางคนอาจจะบอกว่า ไปเดินดูคนท้องถิ่นที่เราไปถึงให้เขาเลือกมาให้ก็ได้นะครับแล้ว The World เนี่ยเกิดขึ้น อย่าลืมนะครับอย่าลืม เลขที่เกี่ยวกับ บ้าน นะครับ บ้าน ที่อยู่อาศัย นะฮะหรือคนในบ้านอาจจะนำโชคมาให้เราก็ได้นะครับสำหรับกองนี้มีพลังงานโชคลาภสูงมากเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่มาเล่นเกมนี้นะครับถ้าชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้ามีโอกาสถูกโชคลาภจริงๆก็ Super Thanks ให้เราได้นะครับสำหรับวันนี้ madutarot สวัสดีครับ